สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับกับช่องเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราช ทำไมถึงว่าช่องเลขเด็ด นำโชคพญาเต่านาคราชก็มีพญาเต่ากับพญานาคราชครับก็ตั้งชื่อว่า เลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชครับตอนนี้บรรยากาศดีครับเมื่อคืนนี้ฝนตกมาครับเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อวานนี้ก็มีโชคกันไปนะครับนะเข้ากันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนี้ก็คือนะเมื่อวานนี้เขาเรียกเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ก็เข้ากันนะครับก็เข้ากันก็พากันถูกกันนะครับเมื่อวานนี้นะว่าใคร ที่นี่ก็ VIP นี่ก็เข้าเลย87นะเมื่อวานนี้ตัวใครวิ่งนี่ก็เข้าหรือใครรูดนี่ก็เข้านะได้ปัจจัยได้เงินกันเยอะเลยนะครับนะได้เงินกันนะวันนี้เดี๋ยวเรามาหาสูตรคำนวณนะครับและตัวเลขนะครับอยู่ข้างหน้า ลานพญาเต่านาคราชนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับลมแล้วก็ไม่มีแดดมากนะครับนะตอนนี้ไม่มีแดดมากนะเดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรกันนะครับว่าตัวเลขไหนจะมาในวันนี้นะครับตัวเลขที่เด่นในวันนี้นะครับตัวเลขที่เด่นในวันนี้ตัวเลขเด่นเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ดวงเลขเข้าก็มีมากเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันเสาร์เนาะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ตัวเลขเด่นหรือเลขที่จะมาเด่นในวันนี้ก็มีอยู่ไม่มากตัวเท่าไหร่นะครับและมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกนะครับและมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกนะ เลขเด่นในวันนี้นะครับตัวที่เด่นในวันนี้นะครับมีอยู่2ตัวนะครับตัวเด่น2ตัวก็คือเราสามารถเอาไปเล่นรูดหรือไปเล่นวิ่งก็ได้นะครับ ในตัวนี้นะครับตัวเด่นที่มาเด่นในวันนี้เลยนะครับตัวเด่นที่มาเด่นในวันนี้เลยคือนะครับคือนะตัวเด่นที่มาในวันนี้และเด่นมากนะครับและเด่นมากคือเลข3กับเลข6นะครับเลข3กับเลข6แต่ตัวเด่นสุดในวันนี้คือเลข6นะครับ6นะเพราะฉะนั้นจะวิ่ง3หรือรูด6ก็ได้นะรูด6ก็ได้แต่ <coughs> ในความรู้สึกของ อาจารย์ที่ชอบเองเลยนะในความรู้สึกของอาจารย์ที่ชอบเองเลยก็คือรูด6เนาะรูด6รูด6ก็เหมือนเดิมนะครับรูด6ก็รูด6ก็60 61 62 63 64 65 66 67 68 69นะครับเนาะแต่ตัวเด่น2ตัวตัวเด่น2ตัวในวันนี้ตัวเด่น2ตัวในวันนี้มีนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับตัวเด่น2ตัวในวันนี้มีนะ65 65นะครับ65 65นี้มาเด่นนะครับ65นะครับ52นะครับ52นะ แล้วก็79 79นะครับ79อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้มันจะเข้ามาไหมนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมาก็ถือว่าสูงไหมนะครับอีกตัวหนึ่ง2 3 68ครับอีกตัวหนึ่งคือ68นะครับ68นะครับ68นะรูด6นะรูด6ก็มี รูด6แต่ตัวเด่นที่ดึงออกมาจากรูด6ก็คือ56 86นะครับ63นะครับแต่ตัวดึงออกมาแยกต่างหากก็คือ79นะครับ79นะ79นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันในวันนี้นะครับเปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันในวันนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์มาเนี่ยเหมือนกันก็คือในวันนี้ก็คือ84นะเมื่อวานนี้มันพลาดไปนิดหน่อยนะครับแต่เปิด84นี้เปอร์เซ็นต์น่าจะมาสูงเหมือนกันแต่ที่เด่นเลยในวันนี้เด่น2ตัวเลยในวันนี้ก็คือ56เด่นมากเลยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมากก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมากเลยก็คือ56นะครับ56นะ56เลข3ตัวก็856นะ856 256นะครับ256แล้วก็ นะ848นะครับ848นะ848แล้วก็อีกตัว ก็คือ279นะครับ279นะครับ279เปอร์เซ็นต์ที่จะมาก็ถือว่าสูงมากเหมือนกันนะครับตัว279นะครับแต่ตัวเด่นสุดในวันนี้คือ2ตัวคือ56เด่น3ตัวก็คือ856นะครับนะก็ลองเอาเป็นแนวทางดูนะว่า ตัวไหนจะมาเด่นมารองหรือว่าตัวไหนจะมาเด่นมากน้อยมากนะครับก็มีเลขที่คำนวณก็ประมาณนี้ใครชอบวิ่งนะใครชอบวิ่งก็คือวิ่ง3กับวิ่ง6ใครชอบรูดรูด6นะครับใครชอบรูดรูด6นะแต่สำหรับตัวอาจารย์ในวันนี้ก็ชอบ56นะครับชอบ56มากเลยนะครับวันนี้ชอบ56ชอบ7ชอบ56ชอบ79แล้วก็856เนี่ยชอบมากนะครับวันนี้นะอันนี้ก็ลองเอาตัวเลขตัวเองดึงดูก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ตัวเด่นในวันนี้กำลังมันมา6กับมา3ก็ลองพิจารณาดูว่าตัวไหนจะมาเด่นนะครับก็ขอบารมีพ่อพญาเต่านาคราชและเทพเทวดาช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านมีโชคลาภนะครับนะใครอยากที่จะมาเที่ยวนะเทวสถานก็ลองให้ โรคระบาดโควิดนี้ก็เบาบางแล้วก็หยุดลงก่อนนะครับทางเทวสถานก็จะเปิดให้เข้าชมแล้วก็เข้าไหว้สักการะเพื่อขอโชคขอลาภอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภครับรวยรวยรวยครับ